แม่ถามจริงๆนะ ว่าแม่สวยหรือเปล่า
แม่ไม่สวย
อายุหันหน้ามาแล้วตั้งใจตอบแม่สวยไหม
ไม่สวย
มาแล้วค่ะมาแล้วท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังใหม่ ใหญ่โตอลังการของครอบครัวเจนนี่รัชนก และยิวฉัตรมงคล สวยงามหรูหราทุกมุม พร้อมห้องนอนของน้องยูจิน บอกเลยว่าน่ารักมากจริงๆ จากฝีมือการตกแต่งของคุณแม่อย่างเจนนี่นั่นเอง เจนนี่รัชนกกับยิวฉัตรมงคลเป็นอีกหนึ่งครอบครัวสุดอบอุ่น ที่สำคัญมีน้องยูจิน ลูกสาวสุดน่ารักมาเพิ่มสีสันให้กับบ้านด้วยเวลาที่เจนนี่โพสต์คลิปกับลูกสาวน้องยูจิน ก็จะมีเหล่าแฟนคลับเข้าไปชื่นชมในความน่ารักความสดใสของน้องยูจินกันอย่างมากมายเลย เจนนี่รัชนกเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากตั้งแต่อายุยังน้อยเมื่อไม่นานมานี้ยังได้รับบทบาทใหม่เป็น พี ดี หรือผู้จัดการกองประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า ของจังหวัดนครศรีธรรมราช เธอได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในบทบาทนี้ พร้อมทั้งเปิดตัวผู้เข้าประกวดและกิจกรรมต่างๆ ของทีม Miss Universe นครศรีธรรมราช สองพันยี่สิบห้า พร้อมโพสต์แสดงความยินดีกับผู้ชนะว่าขอแสดงความยินดีน้องกิฟกมลพรทองพล Miss Universe นครศรีธรรมราช สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะคะ และขอขอบคุณผู้เข้าประกวดทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมประกวด Miss Universe นครศรีธรรมราชในปีนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณบอสณวัฒน์ที่เดินทางมาชมการประกวดของ พี ดี ใหม่ในครั้งนี้นะคะ ดีใจมากค่ะขอบคุณสปอนเซอร์ ขอบคุณพี่เลี้ยงน้องๆผู้เข้าประกวด ขอบคุณทีมงานทุกฝ่าย และขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมานะคะ ผิดพลาดประการใด ทางทีม พี ดี น้อมรับไว้ พร้อมแก้ไขในครั้งต่อๆไปค่ะ และไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เจนนี่เพิ่งออกมาโพสต์ขายบ้านสุดหรูไป มีข้อความว่าใครหาบ้านอยู่มาเลยจ้า ขายบ้านนะคะ วิกฤตแบบนี้ใครต้องการจริงๆ ให้ส่วนลดทันที หนึ่งล้านบาทไปเลยสามห้องนอน สี่ห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องอเนกประสงค์ จอดรถได้สามคัน พื้นที่ แปดสิบเอ็ด ตารางวา ตกแต่งพร้อมอยู่ อยู่ตรงข้ามคลับ house ทำเลโคตรสวย สระว่ายน้ำในโครงการใหญ่มาก ห้องฟิตเนสก็อยู่ตรงหน้าบ้านเลยจ้า พิกัดโครงการแกลนดิโอรามอินทราค่ะ สนใจทักมาเลยค่ะ วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังใหม่ของเจนนี่กับยิวกันค่ะล่าสุดกับบ้านหลังใหม่ใหญ่โตอลังการของครอบครัวเจนนี่ยิว เห็นแล้วต้องร้องว้าวกันเลย เจนนี่ได้ออกมาโพสต์คลิปบ้านหลังใหม่กับสามียิวฉัตรมงคล พร้อมข้อความว่าฉันในวัย สามสิบ ปีกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แฮชแท็ก บ้านใหม่ยิวเจน โดยในคลิปนั้นเผยให้เห็นบ้านหลังใหม่ของเจนนี่กับยิวตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านไปจนถึงตัวบ้านทั้งนอกบ้านและข้างในบ้านเป็นบ้านโมเดิร์นทันสมัยสวนสวยงามเห็นบ้านใหญ่โตแบบนี้แต่เจนนี่บอกว่าเธอนั้นใช้บ้านคุ้มแน่นอนเพราะใช้ทำงานใช้ไลฟ์ขายของในมุมต่างๆเมื่อเข้าไปภายในบ้านก็เผยให้เห็นมุมต่างๆสระว่ายน้ำกว้างขวางเป็นบ้านที่ดูโออาหรูหราไม่เบามีห้องเก็บของแบรนด์เนมกับห้องซ้อมดนตรีด้วย งานนี้ทำเอาทั้งเพื่อนในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้าไปคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลย หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเจนนี่ยังได้โพสต์ภาพบ้านหลังใหม่หลังนี้ลงบนอินสตาแกรมพร้อมกับมีข้อความว่าขอบคุณความจนในอดีตที่ทำให้เป็นคนขยันอดทนจนสำเร็จในวันนี้ถ้าไม่เคยจนคงไม่มีทางเห็นคุณค่าของเงินขนาดนี้จากบ้านเช่าหลักร้อยสู่บ้านในฝันในวัยสามสิบปีมองผ่านไปกี่ทีก็โคตรภูมิใจที่ผ่านมาเคยโทษโชคชะตาว่าทำไมถึงให้ฉันเกิดมากับความจนทุกวันนี้ขอบคุณโชคชะตาด้วยซ้ำที่ทำให้ฉันดิ้นรนขยันกัดฟันจนกลายเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับทุกๆเรื่องนี่สินะที่เขาว่ากันว่าทางเดินของความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบร้องไห้มานับครั้งไม่ถ้วนโดนด่ามาเกือบทั้งชีวิตนับหนึ่งครั้งที่ล้านกับการเริ่มต้นใหม่โคชชอบตัวเองที่คว้าไว้ทุกโอกาสทำงานเอาเป็นเอาตายทำจนจะเป็นบ้าทำจนลืมพักทำจนได้เรียนรู้ความผิดพลาดอะไรหลายๆอย่างล้มแล้วล้มอีกแต่ขอบคุณตัวเองนะที่ล้มแล้วลุกไวเสมอนี่ถ้ายอมแพ้ไปก็คงไม่มีวันนี้สินะจังหวะชีวิตและโอกาสของเราอาจจะไม่เหมือนกันแต่เจนนี่เชื่อมั่นในความขยันเสมอ และเจนนี่ยิวก็ได้เผยคลิปอธิบายถึงบ้านหลังใหม่ผ่านทางช่องยิวเจน Channel เผยรายละเอียดที่มาของบ้านหลังนี้พร้อมพาชมห้องต่างๆภายในบ้านทุกซอกทุกมุม บ้านที่ซื้อใหม่เป็นบ้านตัวอย่างพอมาดูแล้วรู้สึกว่าชอบจริงๆเลยตัดสินใจซื้อได้เร็วเพราะโจทย์การซื้อบ้านใหม่ของเจนนี่กับยิวคืออยากได้บ้านพร้อมอยู่เพราะน้องยูจินกำลังจะเข้าโรงเรียนแล้วและบ้านหลังใหม่นี้ก็ใกล้กับโรงเรียนของน้องยูจินด้วยใช้เวลาเพียงแปดนาทีแต่ถ้ารถติดอาจเผื่อเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอยากปรับชีวิตให้เข้ากับลูกมากกว่าเวลาที่ลูกจะต้องตื่นและเดินทางไปโรงเรียนก็ไม่เหนื่อยด้วย ภายนอกบ้านมีทั้งสวนและน้ำตกทำให้รู้สึกผ่อนคลายเวลาที่ต้องทำงานใช้ไอเดียส่วนด้านในมีห้องรับแขกพร้อมมุมบาร์และห้องน้ำเอาไว้ต้อนรับแขกเพื่อนๆและลูกค้าเวลาที่ต้องเข้ามาคุยงานกันมีสระว่ายน้ำข้างในบ้านเป็นความฝันอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้มีและเป็นจุดที่ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้หลังจากตระเวนดูบ้านมาประมาณสองปีบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เจนนี่กับยิวมีความเห็นตรงกันว่าไม่มีอะไรต้องแก้ ชั้นสองมีห้องเกมของยิวห้องประชุมห้องไลฟ์ห้องนอนแขกและมุม outdoor ชั้นสามเป็นห้องเด็กและห้องนอนของเจนนี่ยิว ก่อนหน้านี้เจนนี่เคยโพสต์ภาพห้องของน้องยูจินน่ารักมาก คุณแม่อย่างเจนนี่เป็นคนจัดตกแต่งห้องด้วยตัวเอง โดยมีข้อความว่า ไม่ได้หายไปไหนนะคะ จัดห้องให้ลูกทั้งวัน เหนื่อยแต่มีความสุขมาก เรียกว่าเป็นบ้านหลังใหม่ ใหญ่โตอลังการ สวยงามทุกมุมของเจนนี่กับยิว ประสบความสำเร็จกันตั้งแต่อายุยังน้อย ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาได้ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
จากเด็กน้อยผู้ที่อยู่บ้านเช่า สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กับบ้านหลังนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดไปเรื่อยไปเปื่อยเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ละกันเนาะภูมิใจค่ะทุกคน แล้วก็ดีใจที่ยูจินมีความสุข เดี๋ยวมีลูกในท้องอีกคนนึงเขาก็คง มีความสุขไม่ต่างจากพวกเรานะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังนี้เนี่ยยูกับเจนชอบมากๆ แล้วก็ชอบตรงกันเลย เราเลือกเป็นบ้านหลังตัวอย่างที่พร้อมอยู่ มีเฟอร์นิเจอร์ครบ เก็บกระเป๋าเข้าบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็มีหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยบ้านตัวอย่างของโครงการไม่มีรั้วหรอ มีค่ะทุกคน เฮ้ย อันนี้เป็นน้ำพุหน้าบ้านขออนุญาตแซวนิดนึง สวยมาก มีน้ำพุหน้าบ้านเขาบอกว่ารับทรัพย์ คืออีส่วนขวามือเนี่ยที่อยู่ขวามือเจนนี่ตอนเนี้ย เดี๋ยวพอเจนนี่โอนกรรมสิทธิ์เสร็จเขาจะเอาออกแล้วก็ใส่เป็นรั้ว ซึ่งเสียดายมากทุกคนแต่ไม่เอาออกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวรถจะจอดไม่ได้ รถก็จะเข้าไปจอดทั้งหมดจอดได้ห้าคันนะคะทุกคน ซึ่งบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็ตกแต่งสวนเอาไว้เพื่อให้มันสวยงามนะคะ เราก็เลยแบบเดี๋ยวต้องเอาออกแล้วก็ใส่รั้วเร็วๆนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายเข้าบ้านวันที่สิบหกนี้แล้วนะคะ ใครที่รอดูคลิปเต็ม เดี๋ยวเราจะรีวิวให้หมดทุกซอกทุกมุมนะคะ กับ ยู เจน Channel เร็วๆนี้แน่นอน นี่ เราก็จะเห็นสระสระเนี้ยเห็นทุกซอกทุกมุม สระเนี้ยมันไม่มีหลังคาด้วยนะ คือมันโปร่งลงมาเลย คือมันแบบ สบายตาสบายใจที่เห็น คลิปนี้เจนนี่จะพยายามให้ดูแบบรอบๆบ้านก่อนนะคะ ไม่อยากให้เห็นทั้งหมดก่อน เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ มุมนี้จะเป็นมุมรับแขกข้างบ้าน ทุกคนจะอยู่ข้างน้ำพุ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันสวยมาก มีโต๊ะบาร์เอย มีใดๆ มีน้ำพุ เหมือนที่ทุกคนเคยเห็นนี่ ประมาณนี้ทุกคนมัน happy มาก แล้วก็บ้านหลังนี้มันมีทั้งหมดเจ็ดห้อง พี่ๆหลายคนก็แบบ เฮ้ย เจ็ดห้องเธอใช้หมด เอาจริงๆนะ เจนนี่ใช้บ้านคุ้มมาก ไลฟ์สด ขายของ ห้องนอนลูก ห้องรับแขก ห้องเสื้อผ้า ห้องนู่นนี่นั่นนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย เราใช้ครบทุกมุมแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองของบ้าน นะคะ ก็จะมีมุมนั่งแบบนี้อีก คือบ้านหลังเนี้ยมันไม่เบื่อ มันมีแบบหลากหลายมุมให้เราได้ชื่นชมเชยชมพักผ่อน เจนนี่รู้สึกว่า เห็นแล้วแบบชอบเลย แล้วก็อยู่ไม่ไกลโรงเรียนยูจินด้วย ถ้ารถไม่ติดก็แปดนาที แต่ถ้าเกิดตอนเช้าตอนเย็นก็คงต้องเผื่อเป็น สามสิบนาทีหรือชั่วโมง เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวเปิดเทอม เดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีเรื่องโรงเรียนยูจิน
ป๊าป๊า เดี๋ยวเราแกล้งทะเลาะกันนะแล้วเราดูว่าลูกจะเดินมาบอกว่าอะไร ก็ตัวเองนั่นแหละไม่กินข้าวอ่ะ เขาจะกินข้าวคนเดียวได้ยังไงเขาต้องกินกับแฟน
อยากเห็นนะ
เดี๋ยวดูนะว่าจะเดินว่าอะไร มาไหม ตัวเองไม่กินข้าวเหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้แล้วกัน
อะไรนะคะ
ไม่ได้แล้วกันนะ
ไม่ทะเลาะกันนะ
ไม่ได้แล้ว
ทะเลาะไม่ได้เหรอคะโอเคค่ะรักกันค่ะป๊าป๊าเรารักกัน
โอเค
โอเค
อะไรนะลูก
ไม่ได้แล้วกันโอเค
ไม่ทะเลาะกัน
โอเคค่ะ โอเคแล้วกันนะ
อ๋อยุรักกันนะอ๋อโอเคค่ะ
มาบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะรุดก่อน
จุ๊บปะปะก่อน
ทะเลาะกันได้ไหมลูก
ไปได้มันได้ดีนะ
ไม่ดีนะ
ไม่ดีค่ะ
นั่นหนู
no no
no no no
เก่งจังเลยวะ
แม่ถามจริงๆนะ
ไม่ถาม
แม่อยากรู้จริงๆ
เฮ้ยถูกว่า
ว่าแม่สวยหรือเปล่า
แม่ไม่สวย
แม่ตั้งใจถามอยู่นะ ยูก็ตั้งใจตอบสิยูไม่ตั้งใจอ่ะแม่สวยไหม
ยัง
ไม่สวย
อายุหันหน้ามาแล้วตั้งใจตอบแม่สวยไหม
ไม่สวย
หันหน้ามาแล้วตอบค่ะ
ลูกตอบจริงแล้ว
ลูกไม่จริงจังอ่ะพ่อ ลูกไม่จริงจังอ่ะยูแม่สวยไหม
ไม่สวย
โอ้โห คนอะไรตอกย้ำตัวเอง ไม่เจ็บเหรอ อีกรอบนึงเหรอ
อายุตั้งใจมองหน้าแม่ก่อนนี่ดูดีๆนี่นี่ดูหน้านี่ สวยไหม อ่าสวยหรือไม่สวย
สวย
ที่สุด
ฮัลโหล
เอ้ยเห็นไหมแค่ตั้งใจดูโลกก็เปลี่ยนขอบคุณนะคะลูก
แม่ขามีมันมีรูด้วย
ตกลงแม่สวยไหม
สวย
โอเค
แม่มีมันมีรูด้วย
โอเค เห็นไหม
ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ